ลิงลพบุรี
อาละวาดค่ะ ชิงถุงกับข้าว โอ้ มีผู้หญิงท่านหนึ่งอายุ 38 โดนชิงถุงกับข้าวล้มกระแทกพื้นสะบ้าข้อเข่าหลุดเลยนะคะ โอ้ยเมื่อวานนี้ตอนประมาณทุ่มครึ่ง คุณไอซ์กับพี่สาวชื่อคุณอ้อม ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดนัดสวนราชาอำเภอเมืองลพบุรี ทั้งคุณไอซ์ทั้งพี่สาวคือคุณออมเนี่ยถือของในมือพรุงพรัง ระหว่างเดินกลับไปที่รถค่อนข้างมืด จริงๆระวังตัวตลอดทางเลยนะคะ ลิงมันซ่อนตัวอยู่ข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งจากฝั่งตลาดนัดสวนราชามาตรงที่จอดรถนะคะมันมืด ขนาดระวังแล้วไม่ทันสังเกต มันวิ่งมาข้างหลัง คุณไอซ์เดินนำหน้าพี่สาวอยู่3ก้าวได้ยินเสียงพี่สาวกรี๊ดเสร็จแล้วก็ล้มดังปักแรงมาก
โอ้
หันมาเห็นอีกทีคือลิง
คือมันกระชากอะใช่ไหม
มันกระชากของจากมือของคุณออมที่เป็นพี่สาวเสร็จแล้วมันวิ่งขึ้นฟุตบาทมันปีนขึ้นสายไฟไปเลยค่ะ
ภาพเก่าตอนที่อยู่ที่ลพบุรีหลอนเลย ที่เด็กต้องถือปืนจำได้ไหม
มัน ที่เด็กถือถุงกับข้าวอยู่มือนึงด้วย
ถือถุงกับข้าวกับมือหนึ่งแล้วต้องถือปืนขู่อย่าเข้ามานะ เอาฟังเสียงคุณไอซ์สักนิดหนึ่งนะ
จะขายของเสร็จเนี่ยก็เลยซื้อกับข้าวกลับบ้านก็ปรากฏว่าระหว่างทางเดินเนี่ยเราก็ช่วยพี่สาวถือด้วยผมก็ถือสองมือพี่สาวก็ถือสองมือก็เดินข้ามฝั่งถนนมาจากสวนราชามาตรงหน้าที่จอดรถอีกฝั่งหนึ่งถนนแต่ว่ามันมืดหน่อยนะครับก็เราก็ระวังแล้วเพราะระหว่างทางลิงมันเยอะมากแต่พอข้ามถนนมาแล้วมันมืดเราก็ไม่ทันได้ดูว่ามันมีลิงตรงไหนหรือเปล่าลิงมันวิ่งมาข้างหลังผมมาเดินนำหน้าพี่สาวมาประมาณ3 ก้าวแล้วลิงเนี่ยมัน เสียงผมได้ยินเสียงก่อนเสียงพี่สาวกรี๊ดแล้วก็เสียงล้มเสียงคนล้มดังบับแรงมากเลยผมก็หันไปปรากฏว่าเห็นลิงมันยื้อของจากมือกระชากของจากมือพี่สาวผมอยู่ก็วิ่ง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 ไปขึ้นฟุตบาทปีนสายไฟเราก็จะวิ่งไปตามของแต่เรามองเห็นพี่สาวเราบาดเจ็บเราก็เลยหันไปดูพี่สาวก่อนปรากฏว่ามันบอกว่าขยับขาไม่ได้แล้วกระดูกมันผิดรูปเหมือนหัวเข่าสะบ้ามันจะหลุดแบบมันเกยกันนะครับ ก็ไปโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าสะบ้าหลุดหมอก็ดำเนินการฉีดยาชาหรือยังไงไม่รู้นะครับแล้วก็ดันข้อต่อให้แล้วก็ใส่เฝือกให้ตอนนี้พี่สาวอาการปลอดภัยแล้วยังหวาดผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เพราะเราก็ ระแวงอยู่ขนาดเราเป็นคนในพื้นที่นะครับเรายังกลัวเลยเพราะว่า เราระวังตัวมาตลอดแต่ตรงนี้มันมืดมืดมากเลยทำให้มันเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ขึ้น ก็อยากให้คนที่เกี่ยวข้องทำตรงนี้ให้มันสว่างแล้วก็จัดการปัญหาลิงอย่างจริงจังครับแยกให้หน่อยระหว่างคนที่เขาอนุรักษ์จริงๆกับคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆขอบคุณครับ
คุณไอซ์ขอบคุณมากที่แจ้งมานะ ได้โพสต์เรื่องนี้เนี่ยท่านผู้ชม คือน่ากลัวมากนะ ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้
ค่ะ มันมืด
ทุ่มครึ่งอ่ะแวะซื้อกับข้าวที่ตลาดนัดสวนราชาเมืองลพบุรี
ค่ะ
ทั้งคุณไอซ์กับพี่สาวต่างถือของในมือพรุงพรัง ระหว่างเดินกลับมาที่รถค่อนข้างมืด ต้องระวังตัวตลอดทางเพราะลิงเยอะ แต่พอข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่ง ยังมืดอยู่ไม่ทันสังเกตเห็น จู่ๆลิงวิ่งมาจากด้านหลัง ตอนนั้นคุณไอซ์คือเป็นผู้ชายเดินนำหน้าพี่สาวอยู่3 ก้าวแต่ได้ยินเสียงพี่สาวร้องกรี๊ด แล้วล้มลงดังปักแรงมาก หันไปเห็นกับตาเลย
ลิงมันกระชากของจากมือพี่สาวคุณไอซ์ค่ะ เสร็จแล้วมันวิ่งขึ้นฟุตบาทแล้วมันก็ปีนขึ้นสายไฟไปเลย ทีแรกอะคุณไอซ์จะวิ่งไปตามเอาของกลับมานะคะ
พี่สาวนอนอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอก
เห็นขยับขาไม่ได้คือหัวเข่าอะมันเนี่ยนะมันผิดรูปไปเลยอะ
เห็นท่านผู้ชมเห็นภาพใช่ไหมหัวเข่าผิดรูปเลยอ่ะ
ค่ะ ก็เลยโทรเรียกกู้ภัยค่ะ
หัวเข่าผิดรูปเลยอ่ะ
โอ้มันบิดเลยอะค่ะ แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลคือสะบ้าหัวเข่าหลุด คุณหมอก็เลยฉีดยา แล้วก็ดันมันกลับเข้าไปที่เดิม แล้วก็ใส่เฝือก คือตอนนี้อาการปลอดภัยนะคะ
โอ้
คือเป็นคนในพื้นที่นะคะ ทั้งคุณไอซ์และคุณออมเนี่ย บอกนี่ขนาดเราคนในพื้นที่เราคุ้นเคยกับมันพอสมควรประมาณนึงนะ มันยังเกิดเหตุแบบนี้เลย เราก็กลัวมันมากด้วย
ท่านผู้ชม
อยากให้มีคนมาแก้ปัญหาลิงอย่างจริงจัง
ไฟมันไม่ฟางจริงๆนะ ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ที่เป็นที่โด่งดังอ่ะ
ค่ะ
หนึ่ง ภาพที่เป็นภาพไวรัลไง ใช่ไหม
ค่ะ
เด็ก
มือหนึ่งถือถุงกับข้าว มือหนึ่งต้องถือปืนไว้ขู่ลิงเนี่ยค่ะ ภาพนี้เป็นภาพที่ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกเลยนะคะ
แล้วต่อมาคือประมาณอยากเข้ามานะถือขนมถือของอยู่นะ
เพราะเขาบอกว่ามันกลัวไอ้พวกปืนอัดลมอย่างเงี้ยลิงอะ
แล้วก็ต่อมามีภาพที่คนถ่ายได้ตรงแถวพระปรางสามยอดมันชิงปืนไปแล้ว
ปรากฏ ปืนโดนแย่ง
ไม่รู้กระบอกเดียวกันหรือเปล่า
เนี่ย
หลังจากนั้น ท่านผู้ชม เหตุการณ์ก่อนที่นายกจะไปเปิดงาน แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์
อ๋อจำได้มันเข้าไปรื้อเต็นท์ไงคะ
มันไปรื้อเต็นท์ก่อนเลย
มันบุกเข้าไปรื้อเต็นท์จำได้ค่ะ
จำได้ไหม หลังจากนั้น มีการพูดจากันมากมายว่าจะแก้ปัญหา ผู้ประกอบการคนลพบุรี ไปร้องกับนายกรัฐมนตรีจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเอาภาพให้ดูอะ ที่นายกตอนนั้นไปลพบุรีแล้วก็เหมือนฟังทางโน้นฟังทางนี้ แล้วเหมือนกับถูกวิจารณ์น่ะแต่สุดท้ายท่านก็บอกในเวลาต่อมาผมก็จำได้ ท่านเชิญสสลพบุรีมาคุยที่ทำเนียบอ่ะ แล้วก็พูดถึงกรณีเนี้ย มันผ่านไปจริงๆนะ ไม่ได้มีความคืบหน้านะเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเนี่ย อ้าว แล้วใครจะกล้าไปล่ะ
ใช่ไหมมัน
ใช่ไหม ไอ้ผมละรักลพบุรีผมใส่กางเกงลิงลพบุรีนะ แต่เห็นอย่างนี้ก็หวาดเสียวเนี่ยน้องไบรท์ ใช่ไหม อ้าว